สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ อามากินอะไรคะ กินสลัด กินสลัดค่ะ กินสลัดนะคะ สลัด is salad นะคะ นี่สลัด So word of the day today is ผัก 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 is vegetable vegetable ภาษาไทยผักนะคะ วันนี้อามากินผักกับเพื่อนค่ะ ตอนนี้เพื่อนกำลังกินผักอยู่ กินผักอะไรคะ
สลัด
สลัดผักนะคะ <laughs> สลัดผักนะคะ มาดูนี่สลัดของอานะคะ มีผักเยอะมากเลยทุกคน มีบรอกโคลี มีแครอท อันนี้baby carrot นะคะ แล้วก็มี radish แล้วก็มีอันนี้ tomato มะเขือเทศ โอเค โอเค word of the day is vegetable. In Thai we say ผัก ผัก มากินผักกันนะคะ โมกินผักอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยค่ะ แล้วคุณล่ะ ชอบกินผักไหม คุณชอบกินผักอะไร คอมเมนต์นะคะ Don't forget to comment and share your idea. What vegetable do you like? สำหรับวันนี้ต้องขอกินผักก่อน บ๊ายบาย ไปนะคะ กินผัก ผัก ผัก